สวัสดีนะคะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าป่าไปเก็บเห็ดกันจ้ะช่วงนี้เห็ดขอนสนมันกำลังออกเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูเห็ดขอนสนก่อนอันดับแรกเลย เพราะว่าเห็ดขอนสนนี้คือมาเร็วไปเร็ว ตอนนี้เราก็อยู่ในป่ากันแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูเห็ดขอนสน ขอแวะเก็บเห็ดไอ้นี่ก่อน เห็ดผึ้งหวาน เห็นแต่ไกล อ้าว ไม่ต้องถอนเลย จะทันหนอนไหม ดูดิ ขาปุนเลย โอเค เดี๋ยวติดไป นี่ไงเห็ดขอนสน เจอแล้ว โอ้โห ดูดิ เห็ดขอนสนนี่ต้องเอาไปต้มก่อนอย่างน้อย 20 นาทีนะ เมื่อวานก็เก็บไปทำความสะอาดแล้วก็ต้ม 20 นาที แล้วก็จับแช่แข็งไว้ดูดิ สีมันดำๆนะ เพราะตรงนี้มันไม่ค่อยได้โดนแดด โดนแต่น้ำฝนเนาะ ฝนมันตก ตกทั้งคืนเลย ตัดไปเลยดีกว่า อันไหนที่มันช้ำๆเนาะ แล้วก็ไม่เอา ตอนที่เอาไปต้มน่ะ กลิ่นมันหอมมากเลยนะ ถ้าเรามาเก็บไม่ทันเนี่ย ถ้าดอกมันบานแล้วมันก็จะเหนียว เป็นเห็ดค่อนข้างจะเหนียวมาก เห็ดขอนสน ต้องกินตอนอ่อนๆนี่แหละ ตรงนู้นก็อีกเพียบเลยนะ ตรงนี้ดอกใหญ่กว่าเนาะ เก็บตรงนี้ดีกว่า ดูดิ กำลังแบบกินเลยเนี่ย สวยงาม มันมีเห็ดขอนสนอีกสีหนึ่งนะ สีเหลืองๆอ่ะ เห็ดขอนสนน้ำผึ้ง ปีนี้มันค่อนข้างจะหนาวเร็ว เห็ดขอนสนก็เลยมาเร็ว โอ้ยดูดิ เมื่อวานอะไปเก็บอีกที่หนึ่ง เมื่อวานอะกะว่าจะพาทุกคนไปเก็บเห็ดดำ แต่ว่าเดินไปเจอเห็ดขอนสน ก็เลยเก็บแต่เห็ดขอนสน อันนี้พอรู้ว่าเห็ดขอนสนมาแล้วเนาะ ก็เลยมาทางนี้ เพราะว่าทุกปีจะมาเก็บตรงนี้ ตัดไปเลย มันไม่ใช่มีแค่เห็ดขอนสนนะช่วงเนี้ย เห็ดแครอทก็ขึ้นเต็มเลยอะ เห็ดแครอท เห็ดหนังไก่ เห็ดดำ แข่งกันออก เก็บไม่ถูกเลยอะ เก็บไปตัดขาไป ไปตรงโน้นมั่ง ช่วงนี้ก็ขออนุญาตลงแต่คลิปเก็บเห็ดนะ เพราะว่าเป็นฤดูเห็ดจริงๆ ได้อยู่ สวยงาม ดีนะเรามาทันกวางนะ ปีก่อนๆถ้าจะไม่ทันน้องกวางเลยอะ มันขึ้นทุกปีอะนะ เห็ดขอนสน ขึ้นตามขอนนี่แหละ อันเนี้ยดอกเล็กๆเดี๋ยวปล่อยไว้สักวันสองวันมาใหม่ โอ้ดูข้างในดิ ก็ยังมี โห สวยงาม พยายามเลือกดอกที่มันพอเก็บได้นะ มันยังเล็กเกินไป ตรงนี้ก็มี บางช่วงบางตอนก็อาจจะไม่ได้ตัดขาให้ดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป อันนี้ไม่ได้ขึ้นตามคอน อันนี้ขึ้นตาม ต้นหญ้า นู่นไง ไปดู วันนี้ german อากาศเย็นอยู่นะ 10 องศา โอ้ย ตรงนี้สวยอ่ะ ดูดิ ถ่ายรูปไป สวยๆ ตั้งกล้องไปไกล ตั้งกล้องไกลไปก็มองไม่เห็นเนาะ สวยเนาะ ดูดิ เห็ดอะถึงแม้เราจะไม่ทิ้งเชื้อไว้นะ ถึงแม้เราจะไม่ตัดขาทิ้งไว้ในป่า มันก็ขึ้นอีกนะ ขึ้นทุกปีเลย มันไม่ได้มีแค่กลุ่มตรงนี้นะ ยังมีตรงข้างหน้าอีก เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน ดอกอ่อนๆ เดี๋ยวไปเก็บตรงข้างหน้ากัน มันมีคู่แฝดอยู่นะ ขึ้นตามแบบ ต้นหญ้าเนาะ เต็มเลยอะ เก็บไม่ถูกเลยอะ เห็ดขอนสนนี่ถ้าแบบขึ้นแล้วนี่ มาเป็นแบบเป็นพุ่มเลยอะ นั่งเก็บอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ได้ไปไกลเลยนะ ตอนแรกอยู่ตรงขอนตรงโน้น ใกล้ๆกันนี่แหละ โน่นตรงโน้นอีก เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน หันซ้ายหันขวาก็เนี่ยแหละ วนเวียนตรงนี้แหละ อันนี้จริงมันเล็กเกินไปนะ แต่ว่าอยากกินดอกอ่อนๆเนี่ยแหละ มาตรงนี้ สวยเนาะ เดี๋ยวเข้าไปตรงโน้น ตรงโน้นก็มีนะ เห็นตะไกล เอาเดินมาเลยก็ได้ โอ้ นี่ไง เก็บกองไว้ก่อน ตรงข้างหน้าอีก เก็บไปก็ต้องระวังเห็ดพิษด้วยนะ ล้อมรอบเลยเห็ดพิษอะ เพราะว่ามันขายาวนี่เอง ดูดิ โคตรน่ากินอะ ถ้าไม่ติดว่าค่าส่งแพงนี่จะแบบส่งไปให้ FC กิน โอ้โห ตรงนู้น เต็มเลยอะนู่นไง ขอนนู้นก็มี เดี๋ยว เก็บตรงไหนก่อนดี เก็บไม่ถูกเลยอะอยากจะให้ทุกคนมาช่วยกันเก็บจังเลยอะ ดูดิ เห็นยังไงจะมีตรงโน้นข้างหน้าอีกนะกอเบลเลอร์เลย ถ้าตัดก็จะเร็วเนาะ ช่วงนี้ก็ใช้ชีวิตคลุกอยู่แต่ในป่าเนี่ยแหละ ตรงข้างหน้าน่ะ กลุ่มเบลเลอร์เลย ไปดู โห สุดยอด ตรงโน้นอีกกลุ่มหนึ่ง สวยๆ ซุปเปอร์เห็ดเลย วันนี้ ก็เอาไปต้มก็เหลือนิดเดียวเองนะเนี่ย เมื่อวานที่เก็บไปอ่ะ ต้มไปต้มมาเหลือนิดเดียวเอง อุ๊ย สวย ไปดู เป็นเห็ดที่หอมด้วยนะ เห็ดขอนสนเนี่ย โอเค กอนี้มันดอกค่อนข้างจะเล็กเนาะ เราจะปล่อยไว้ เห็ดแครอทก็เยอะเยอะ เห็ดแครอทเดี๋ยวรอบต่อไป เต็มจ้ะ ดูดิ เดี๋ยวเราก็จะปิดจ็อบเท่านี้แหละ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม โอเค มันค่อนข้างจะหนักด้วย